เวลาเขาจอด
เฮ้ยไม่
หิมะตกหนักมาก
ไหนอ่ะดูดิ
นี่เต็มหัวเลย นี่นะคะ ของ ฟ้านะคะ โอ้โห
มันมันเพิ่งตกมันเลยไม่ฟูค่ะ <laughs> เฮ้ยตีหัวม่วงๆเลย กดอะไรมาบอกฟ้าสิ
เกิดน้ำองุ่นวุ้นค่ะแล้วก็เลื่อนล้ำค่ะ
ไหนดูสิโชว์หน่อยค่ะ โชว์องุ่นหน่อยค่ะ
เดี๋ยวหนูจะคิดเลขนะคะว่าเท่าไหร่เป็นเงินไทยนะคะ เอิ่มร้อยสี่สิบเยนนะคะ
แต่เธอเปียกแต่เธอจะหนาวเดี๋ยวขึ้นรถเธอจะหนาว
ยี่สิบเก้าบาทค่ะ
ค่อยๆเดินค่ะเป็นไงหัวขาวเลยค่ะ เออเป็นไงคะ ไงคะ เป็นไงคะ
เอาเรื่องแล้วค่ะ
ไปค่ะหัวขาวเลยค่ะ
เอาเรื่องแล้วค่ะ
ไปเลยค่ะ ระวังรถนะคะ
รถ ค่ะ
หัวขาวเลยค่ะหัวมีแต่หิมะหันหน้ามาค่ะ
อุ้ยดูค่ะ อุ้ย
ชอบเลยไอ้ลูกหมา อือหือ ไงคะ
เยี่ยมค่ะ
ว่ารอบที่สอง หลังจากที่รอบแรกเป็นไงคะ หมดไปแล้ว
อร่อยมาก
อามาเน็ต อีออนอยู่นี่
แม่ขวัญทำไมไม่เห็นโทรมาหาแม่เลย
ยังไม่ถึงเวลา ไปดูเลยอย่างเละเลยวันนั้นเราเดินมากันอย่างฟูเลย ทำไมคะ ทำไมคะ
กำลังประดิษฐ์ขนมค่ะ
ไหนดูซองหน่อยค่ะ
เออสอง
อืม หิมะตกแรงมาก
บนเสื้อหนูเลย นี่ดูนะคะ หิมะธรรมชาติ อุ้ยหกตก
โอ้ยหิมะตก
โหตกหนักมากเลยค่ะ
โอ้ย
หิมะมาจากก้อนเมฆเหรอคะ
เหมือนฝนนะลูก แต่พอมันเย็นมากๆก็กลายเป็นหิมะ
หิมะอยากให้ไทยเป็นอย่างนี้บ้างอะคะ
<laughs> ต้องย้ายบ้านไปอยู่ญี่ปุ่นนะลูก
ไปกินข้าวค่ะ
อันนี้ไปกินข้าว อยากกินปลา เนี่ย อากาศเป็นไงคะ
อากาศเย็นสลาเรียนเนนเนนเซน
จะนอนแล้วเนี่ย หมอนผ้าห่มพร้อม <laughs> จะถึงบ่อน้ำสีฟ้าแล้วค่ะ ไม่นอนแล้วค่ะ <laughs>
บ่อน้ำสีฟ้าค่ะ
บ่อน้ำ ฟ้าเป็นไงคะ ฟ้าเลยค่ะ
ฟ้าเลยค่ะ
ฟ้ามันไม่ฟ้า มีแต่หิมะค่ะ เมื่อคืนหิมะตก
ใช่ค่ะตกหนัก
หนาวไหม หนาวไหม ดูขาแม่
ไม่หนาวเลยค่ะ โอ้โหคุณแม่ไม่หนาวเหรอคะ
เงี้ยว <laughs> ไม่หนาวค่ะ มาเร็วเดินมางี้ค่ะ
ทุกคนค่ะ ถ้าเอาน้ำแดงมาราดนี่คือ อือหือน้ำแข็งใส
เรามาที่ไหนคะ
อุ้ย
ชี้สิคะ บ่อน้ำสีฟ้า
บ่อน้ำสีฟ้า
แต่วันนี้มันไม่มีแดด มันก็เลยไม่ฟ้า
นี่นะคะ มันยังไม่ฟูเท่าไหร่ค่ะ
สุดทางเลย หิมะเต็มเลย ว้าย พอแล้ว พอแล้ว ทำอะไรคะ ทานอะไรคะ
กินตริมครับ
ไหนคะ หันมาค่ะ หมุนรอบๆค่ะ
อันนี้เป็นทูโทนนะคะ
ทำไมถึงสั่งทูโทนล่ะลูก
เพราะว่าเขาบอกเอิ่มว่าอันนี้เป็นรสนมอันนี้เป็นรสเปรี้ยวค่ะ ถ้าเราสั่งสีฟ้าอย่างเดียวมันจะเปรี้ยว
อ๋อ ตอนนี้
ถ้าสั่งนมอย่างเดียวมันก็จะไม่ มันก็จะไม่ถึงที่นี่ค่ะเราก็เลยต้องสั่งทูโทน
ตอนนี้อุณหภูมิสององศานะคะ อ่ะ ลองชิมค่ะ รอบๆมีแต่หิมะค่ะ Freya ก็เลยบอกบ่นว่าหนาวค่ะ ใส่ถุงมือ
อร่อยค่ะ
แต่ดูกินไอติมค่ะ อ้าว <laughs> ลื่นลื่น แดดมาแล้ว
อันนี้จะ
แดดมาแล้ว
จะเปรี้ยวนะคะ อันนี้ก็ มีนมค่ะ กี่ นุกกี้เป็นรูปน้องหมีนะคะ อืม หัวน้องหมีขาดค่ะ อร่อยค่ะ
เอาน้ำสีฟ้ามันไม่ฟ้าลูก เพราะตอนหนูเด็กๆมายังฟ้า แต่วันนี้มีหิมะ <laughs> รีวิวไอติมหน่อย โอ๊ย <laughs> เฮ้ย พอแล้ว อ่ะ รีวิวไอติมหน่อยค่ะ
อันนี้นะคะ ก็จะ
<chuckles> เอาไว้ <laughs>
ก็จะเป็น ก็จะอันนี้น่าจะเป็นบลูเบอร์รี่เปรี้ยวๆนะคะ อันนี้ฝั่งนี้รสนม ถ้าเราชิมสองอัน ก็จะลงตัวค่ะ แต่ว่าถ้าเราชิมนมอย่างเดียว
โอ๊ย แม่ก็จะลื่น
มันก็นมธรรมดาค่ะ แต่ว่าถ้าชิมนี้ มันจะเปรี้ยว อร่อยมากค่ะ
หนาวไหม
ไม่หนาวค่ะ
ไม่หนาวใช่ป่ะ จริงนะ
ไม่หนาวค่ะ ไม่หนาวเลยค่ะ ใส่ถุงมือ
ไม่หนาวอะ ดูขาแม่ <chuckles> ไม่หนาวเลยอากาศดี เดินดีๆนะคะ ระวังลื่นนะคะ อันนี้ลานจอดรถค่ะ ไปเรื่อยๆ หิมะเต็มเลย อันนี้เป็นบ่อน้ำสีฟ้าจังหวัด อ่ะ เมืองบิเอะ หิมะฟูมากตกเมื่อคืน มาดูกันสิ <chuckles> ว่าจะลื่นไหม ค่อยๆค่ะ เหยียบตรงฟูๆนะคะ ค่อยๆเหยียบตรงฟูๆลงไป แล้วก็เอามือจับให้แน่นค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะได้ถลายบรืดลงไปนะคะ
หวังมีหวัง เอิ่มถ้าลื่นลงไปจะได้หัวแตก
ไอติมก็จะกินค่ะ ลงบันไดก็จะลงค่ะ
สไปเดอร์แมน
ไปได้ไหมล่ะ <chuckles>
ดูค่ะ
กินไอติมกับหิมะ
อุ้ย
อืม ดีดีค่ะ
จิ้มจุ่ม อื้อหือหนาวจนน้ำมูกไหลค่ะ นี่นะคะเราอยู่ที่น้ำตกหนวดขาวนะคะ
<chuckles>
เขาตั้งชื่อว่าหนวดขาวเพราะว่าเวลาน้ำตกมันลงมาเนี่ยค่ะ
ไหนคะ
มันจะเป็นเส้นเล็กๆสีขาวนะคะ
อ่ะพาชี้ไปดูเลยค่ะ
นี่ค่ะ
เดินดีๆนะคะ ระวังลื่นค่ะ
ต้องมาตรงเออติดเสาอะค่ะ
อ่า เดินค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
นี่ค่ะ
อยู่ไหนคะ ว้าว หนวดขาว ข้างในน้ำเป็นสีฟ้าๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่า
มาไหลลงไปใน
มันไหลลงไปในทะเลอ๋อไม่ใช่
ในเมื่อกี้ไงคะ ที่เราไปมา
ใน
บ่อน้ำสีฟ้า
อ๋อเดบอน้ำฟ้าใช่ค่ะ เพราะว่ามันติดกันแค่ห้านาทีเองค่ะ ก็ถึงแล้ว ปันปันปันจีแบบไม่มีถุงมือนะคะ
อันนี้ snowman
โอ snowman จิ๋วนะคะ
อ่าตั้งเลยค่ะ
ตั้งได้ไหมคะเนี่ย
เอาเลยค่ะ ตั้งเลยค่ะ
มาดูกันนะคะว่าจะตั้งได้ไหม นี่จะบังจะมาทำโรตีนะคะ
<laughs> ทำไมมาทำโรตี
เดี๋ยวนะคะ
<laughs>
ทุเรียนแผ่นกรอบ
เอ๊ะคะลูกอะไรอะ ห้ามแกะนะคะ ห้ามหยิบ ไปค่ะ วิ่งปะวิ่งไปแล้วก็วิ่งกลับค่ะ โอ้โห ดูท่าวิ่ง <chuckles> ดูท่าวิ่งไอ้เจ้า ไปแล้ว
คุณแม่หาดูนะคะ อือหือควันขมับ
ร้านอยู่ตรงไหนเนี่ย ไปสั่งมาเอง ฮะ ร้านอยู่ตรงไหนคะ
ร้านอยู่ตรงนู้นค่ะ
อ๋อ ที่ศูนย์อาหาร ไปไหนคะ ไปไหนคะ
ไปสวนสาธารณะเอ้ยไม่ใช่สวนสาธารณะไม่ใช่สาธารณะค่ะ
<chuckles> ไปลูก มันเหมือนน้อง Freya ค่ะ มันเหมือน เทศกาลมันหวานอะไรเงี้ยลูก ว้าว สวยไหมคะ
เพราะมันมันหวานค่ะ
สวยไหมคะ
สวยค่ะใบแปะกล้วยป่ะคะ
น่าจะใช่ค่ะ
ถ้าโกยนี่มาเออหือกระหน่ำเลยนะคะกี
อ๋อ ไม่อะค่ะ
อ่ะทำไมล่ะ
ระวังค่ะ เอาอันไหนคะ
พี่ฉัน
อันนี้เหรอ
ค่ะ
อ่า
ไส้ถั่วแดง
โมจิ มีสมีนี่ด้วยลูก องุ่น แล้วก็มีอ่างนู้นอ่ะหนูเลือกเลย
อ่านี่ค่ะ
อ่าโอเค
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ที่เทศกาล
อื้อหือดูปาก
เทศกาลไฟต้นไม้นะคะ
ใช่เหรอ
ที่สวนสาธารณะ
อื้อหือ
นี่นะคะ เราจะมากินไดฟุกุไส้ถั่วแดงของสตรอเบอรี่นะคะแต่เราจะกินชิ้นนี้นะคะเพราะว่าเมื่อกี้แม่เราอ่านไม่ทันนะคะ
<chuckles>
สตรอเบอรี่มีความเปรี้ยวค่ะ แล้วก็
อืม
ถั่วถั่วแดงกับแป้งก็แป้งเขาให้เยอะมากเลยค่ะ มือเริ่มหมดแล้วค่ะ แป้งกับถั่วแดงขอชิมก่อนนะคะ หืมอร่อยมากเลยค่ะ
ดูปาก <chuckles>
อร่อยค่ะ